โอเค รอหุ่นเข้ามาเดี๋ยวกูจัดการให้
ได้แสนสี่ไม่
เฮ้ยอย่าไปไกลมาก
ได้กดบัฟ
เดี๋ยวเส้นกูเกิน กูไม่ไปนะ
เอาจับแล้วจับแล้ว เออ
มันจับหรือมันแข็ง
เอาจับหุ่นไงโอ้โห
ร้องจับ
เบิร์ด
เห็นน้ำแข็งเกาะเต็มตัวร้องจับ
ทำให้ผมเสียความมั่นใจ
จับแล้ว
เบิร์ด
จับแล้วจับแล้ว
น้ำแข็งเต็มตัวร้องจับ
กูจับหุ่นไม่เห็นแล้วอีดอก
สองตัว
จับสองตัวจับแล้วเหมือนดูดีแหละ
ผมก็จับที่18 ล้านตัว
นี่ SPD 180นะเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
คนเนียนหน่อย
เวอร์ไป
จับแล้วจับแล้วเร็วเร็ว
อุ้ย
ดึงมากว่า
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
นี่มันได้หรอกได้หรอกได้หรอก
ยิงไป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 
โอเคมาแล้ว
โอเคมาว่ะ
เก็บชาโดว์ก่อน
อย่าเพิ่งสนใจอย่าเพิ่งสนใจอะไรวะอะไรวะ
The coconut
นี่ไงเลข5เราอยู่นี่เออมึงเวทไปให้หมด
you get very fat now. The coconut
ไอ้เหี้ยโดนอะไรวะ
big nut,
เหี้ยแตก
is delicious nut.
โดนพ่นไง
Is not
ไอ้เหี้ยกูฆ่าตอนไปละเหี้ยแตกวะ
ได้ยิงไปเลย
เออ
คิมสันไหมเบิร์ด
From the Coco Palm family. There are so many uses of the coconut tree. You can build a bigger house for the family. All you need is to find the coconut man. If he cuts the tree, he gets the fruit.
ป๊อกอยู่ป๊อกอยู่ป๊อกอยู่
The cocoa fruit
และเนี่ยอะไรเนี่ย
หายแล้วนะหายแล้วนะ
of the cocoa tree.
โอ้ยเหี้ยโดนชาโด
โอ้โดนตุยหลังโอ้
Palm family.
ว่าจะเดือดกว่านี้
ขอแต่กิ่ง
เดี๋ยวเว้งกี่น้อยเดี๋ยวเว้งเดี๋ยวเว้งเดิน
ไม่ต้องตีนะไม่ต้องตีนะ
ไม่พี่จีมาเดี๋ยวเว้งเนี่ย
The coconut bark for the kitchen floor. If you save some of it, you can build a
เอาเฮ้ยเดี๋ยวตัดได้เลยว่ะตัวไหนวะ
coconut trunk, do not throw this junk. If
เดี๋ยวเว้งปิดกีแล้วเปิดใหม่
it, you'll have a
เอาเลยไปแล้ว
แล้วเราออกเลยเหี้ยรออะไร
wood is very
อะไร
ไอ้เหี้ยออกไป
good. Stand 20 years if you pray it would. Now the coconut
เออพี่เบิร์ดได้พี่เบิร์ด
tell you the truth. You can
น้องบอลมันจับไป
or use it as
เออได้อยู่
เอาหมากัด
The coconut leaves good shade it gives.
มาเฮลแพ้นอะไร
The roof for the
จิ้มแล้วจิ้มแล้ว
against the eaves now. The coconut fruits my relatives make
อะไร
cannonballs up against the thieves.
จะโดนก่อน
โอ้ยข้างข้างข้างหน้า
โดนก่อน
Of the cocoa
โดนไล่
อะไรกันตรงนี้อีกตรงนี้อีกตรงนี้
From the Coco Palm family. The coconut nut is a giant nut. If you eat too much,
ตายตายตาย
ไอ้เจ๊
the coconut
โทษทีว่ะ
ระเบิดมานะระเบิดเติมนะ
ไอ้เหี้ย
เตะเข้าแล้วไม่ตาย
ตายตายตายแล้วตายแล้ว
แล้วมาแล้ว
โอ้
ไปไหน
หลุดไหมหลุดไหม
ป๊อกไป
ป๊อกแล้วป๊อกอยู่ป๊อกไม่ได้ มันป๊อกไม่ได้เลยวะ
เดี๋ยวจะดมเหนือจะดมเหนือจะดมเหนือแล้ว
หลุดแล้วใช่ป่ะ
หลุดแล้วหลุดแล้วจะดมเหนือแล้วจะดมเหนือแล้วพี่จี้ไว้จี้ไว้
โดนใบ
จับแล้ว
Coco Palm family.
ลุมเหนือแล้วลุมเหนือแล้วลุมเหนือแล้ว
ต่อยแม่งเลยสัตว์ชาโดเนี่ย
ลุมเหนือแล้วลุมเหนือแล้วตายตาย
Of the cocoa tree.
เหี้ยเลยข้าวมาอีกแล้ว
From the
2 เม็ดติดแล้วจะมาแล้ว
อะไรวะ
ไปไปเดินไปละ
ไอ้สวยสวย
ยิงหัวแล้วหัวแล้ว
From the
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวมาอยู่ไหม
ตีข้างบนนะ
ข้างบนข้างบน
พี่เบิร์ดเข้าเลยพี่
เอาผม
รถรถกูยังเนี่ย
โอ้เร็ว
มันก็กูรถอยู่
มันโดนไฟไงโอ้ตะบัดตะบัด
มาแล้วมาแล้ว
โดนดิโดนดิ
โดนอะไรวะเนี่ย
โดนจับจับจับเอาทำเอาทำเอาทำ
เอามากี่ด่วน
ตีมาแล้ว
ไม่ต้องเล่นไอ้สัตว์ไม่ต้องเล่นกินมาบ้าน
แล้ว
ไอ้โดนไอ้โดนไอ้โดน
ตายแล้วตายแล้ว
สวยสวยสวยเรา
ชาโดชาโดชาโด
ขยับขึ้นบนได้แล้ว
ชาโด
มันเดือดแล้ว
The coconut nut is a giant
ตายตาย
ขยับขึ้นบนขยับขึ้นบนขยับขึ้นบนไปรูบนไปรูบนไปรูบนเลย
Get very fat Now.
ตะบัดเดี๋ยวนะ
The coconut nut is a big big nut, but it's delicious
กดผิด
ไอ้ขึ้นมาขึ้นไปฆ่ามันดิ
It's not a nut, it's the cocoa fruit.
โ
เออหลอกฆ่ามันหลอกฆ่าไอ้พีเนี่ย
ไม่ต้องเล่น
From the Coco Palm family, there are so many uses of the coconut tree. You can build a bigger house for the family.
เฮ้ยมันมา มันตั้งอยู่ขวาล่างนะ
All you need is to find the coconut man.
ไปดิไปดิ
If he
ตั้งอยู่ขวาล่างเอาไหมเอาไหม
เอาดิเอาดิเนี่ย
gets the fruits free, it's the
เอาทำเหนือแล้วเอาทำเหนือแล้ว
เฮ้ยกู
จะโดนไอ้ดงคุดคุดคุดหน่อยคุดในดงหน่อย
ฆ่าวอลล็อกไปแล้ว
พี่จีโดนดง
From the Coco Palm family.
มันเบรกได้ที่ไหนอะ
โอ้โหอีกแล้วเสื้อแตก
แล้วก็มาจับผมสวยพี่มาดูแลคุณ
Coconut bark for the kitchen floor.
ตาย
นี่เราบนนกอ่ะ
ดิสไอ้นี่ต้องดิสมันสติวมัน
โอ๊ตระวังเลยบนออกมา
วอลล็อกตายแล้ววอลล็อกตายแล้ว
ไม่กดลูกแก้วน้ำมาเลยอ่ะผม
มาแล้วแล้วแล้ว
อันเสีย
มันน่ากันแล้ว
คุณตาย
Coconut
ไปข้างหลังคุณอยู่ข้างหลัง
จับแล้ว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 มา
เออ
เออแล้ว
เออตายแล้วโอเค
เดี๋ยวมึงจับตัวเดียวแล้วมึงฆ่า
เอาไอ้มันดีไงฮัลโหล
โอ้โหตก ไปจุฬา
You can or use it as firewood. The coconut leaves, what shade it gives, for the roof or the walls up against the eaves. Now the coconut fruit, say my relatives, make good cannonballs up
อย่าลืมใส่นะจับแล้วจับแล้วแล้วก็ดูมาเชอรี่ตายแล้วเชอรี่ตายแล้ว
of the
มา
From the Coco Palm family.
คือว่า ได้แล้วนะแมวนะ
Coconut is a
เฮ้ยไปไหนเฮ้ย
ตายแล้วมันป๊อกแล้ว ตายแล้วเออตายแล้วตายไปเลยมันรู้ว่าเราจะป๊อกไงมันฆ่าก่อนเลย
มันไทเกอร์
เออพ่นหมดพ่นหมดพ่นหมด
มาซ้ายก่อนตั้งซ้ายก่อนแล้วเดี๋ยวให้มันตั้งแล้วเดี๋ยวเราไปชน
อย่าเพิ่งตามมาเข้ามาก่อน
มาแล้วมาแล้ว
อะไรวะ
โดนแน่
เอาจริงตัดไปดิ ลงเลยลง
เอางั้นก็ต้องรถเขาดิไม่เห็น
เธอมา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  แล้วตั้งไหน
แมวตั้ง
ไอ้เหี้ยดีทีจะเข้าหลังนะ
โอเคโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ชื่อเลยวะ
เยอะเลยนะ
ตามมา
เยอะนะ
ได้เดี๋ยวหาชื่อก่อน
ถ้าชนแล้วบอกเดี๋ยวกูเข้าไปจับกูไม่อยากจับ
ข้างหน้ามันโดนอยู่เราชนได้เราชนได้
จริงจริง
โอเค
เอาย้ำไปก่อน
ไอ้เหี้ยมันจะมาลอยหลังจะมาลอยหลังจะมาลอยหลัง
ตายแล้ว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 
ไปอินไปไป
มาขยับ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 เข้าหามัน
เว้งเว้งเว้ง
ยิงได้ยิงเลยยิงได้ยิงเลยยิงได้ยิงเลย
ระวังจะโดนระวังจะโดน
ได้ยิงเลย
โดนในกลุ่มโดนในดง
จับแล้วจับ
ตาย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 
ตัดแล้วตัดแล้ว โดนจับ
เว้งเว้งเว้งไหนวะเนี่ย
โอ้โหคิมสันไอ้เหี้ยแล้ว
ทีมงานเหี้ยกลับแล้วกู
เอาเวรไปไหนกันหมดนะ
มันโดนจับไง ซ้ายก่อนนะ1 2 3ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายมี ซีซี
ออกมาออกมาออกมาซ้ายวิ่งมาซ้ายสุดเลยวิ่งมาซ้ายสุดเลยวิ่งออกมาได้ไหม
ได้ ไอ้เหี้ยผมล้างดีซีหมดแล้ว
พี่จีรับเฮียเว้งมาเนี่ย
The coconut
อยู่ไม่ได้ว่ะ
ไอ้พี่กินมาคนนั่ง
ติดพายุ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 
เฮียเว้งมาเฮียเว้ง ตัวในโลกเนี่ย
nut is a big nut, but it's delicious nut.
เอ๊ะถอยมา
นะหุ่นข้างล่างนะหุ่นข้างล่างนะ
แต่กูต่อยเอง
มาเข้ามาตะบัน
Of the cocoa tree.
มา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 เราเตรียมดันไปหาแมวอีก
From the coconut family. There are so many uses of the coconut tree. You can build a bigger house for the family. All you need is to find the coconut.
เรียบร้อย
He cuts the tree. He gets the fruits free. It's the cocoa fruit
เดี๋ยวเราปิดไว้นะ
of the cocoa tree.
เป็นงั้นเหรอ
From the Coco Palm family.
เอาแล้วถอยกลับมาซ้ายถอยกลับมาซ้ายก่อนถอยกลับมาซ้ายก่อนเฮ้ยมาเฮ้ยมาซ้ายเฮ้ยมาซ้ายวิ่งมาให้ได้วิ่งมาให้ได้
ตะบันไล่ผมนะ
The coconut bark for the kitchen floor. If you save some of it, you can build a door now. The coconut
มันอยู่
do not throw
แมวผมแมวผมแมวผมมีผมไหม
Save some of it, you have a second
ไอ้เหี้ยเป็นผมแบบนี้
Wood is very
ไปอ้าวมังกรไปไหน
It can stand 20 years if you pray it
โอ้โหเหี้ย
The coconut
เอิร์ธดินมันแรงที่ไหน
tell you the truth. You can
ข้างหลังข้างหลังเรียบร้อย
as firewood. The coconut leaves good shade it gives.
หมดแล้วหมดแล้ว
For the roof, for the
ไปไหนหมดล่ะ
เราหมดอ่ะ
against the
เราหมดเลย
now.
เอาเลยเยอะเอาเลยเยอะ
Coconut fruit, say my relatives.
มาเรามายืนขวา
โอเคมา
Good cannonballs
ไอ้เหี้ยกูปิด
against the tree. It's the cocoa
มันย้ำโกไง
เหี้ยตายไปเลยสัตว์
of the cocoa tree. From the Coco Palm
ไหน
วอลล็อกมันตายแล้ววอลล็อกตายแล้ว
family. The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get
โดนไล่โดนไล่โดนไล่
ได้ได้ได้
โอ้ยเอาดิ
Is a big, big
จับแล้ว
ไปเหยียบไปเหยียบไปเหยียบให้หมด
มันนิดถึง นิดถึงได้ไงวะ ตีไปเยอะแหละตีไปเยอะ
ว่างว่างสี่ตัว
ตีเท้าตีเท้าตีเท้า
ตรงนี้ไป
ตีหา
ไปทุกวันแหละช่วงนี้
นี่โดนติดปะเนี่ย
จับแล้ว
มันจะมาปลด
ต
ล่างวีล่างวี
โอ้ยปีนี้
จับตายแล้วตายแล้วตัวจับตายแล้วไอ้เหี้ยไปกู
ไปหาแล้วไปหาแล้ว
อยู่อยู่จับซ้ายจับซ้ายจับซ้าย
เคนบอมเคนบอม
โอ้ยมันกดมันกดมันเดือดแล้วมันเดือดแล้วมันเดือดแล้ว
ไอ้ช้าไป
โอ้โหมองไม่เห็นระวังหุ่นระวังหุ่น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 เดี๋ยว
ไอ้เบิร์ดโดนดิเบิร์ดโดนดิ
กูอยากชอบ
แล้วแมวมาแล้วแมวมันจะดันออกมาแล้ว
มันจับมันจับ
มันจับแล้วมันจับ
ตายแล้วตายแล้วไอ้เหี้ยชูล่ามันเยอะต่อยไม่ได้
มันโผล่มาแล้วมันโผล่มาแล้วพี่เบิร์ดแน่นอนพี่เบิร์ดโอ้โหไม่จับของนก
กูตายยังได้ฉัตรเอ้ยกิโย
แม่ผมโดนปลดแล้วโดนใบแล้ว
กูช่วยมึงได้ตอนนี้แหละจับมันหายแล้ว
แตกวิ่งเลยไปไปหาซีวายเลย
ไอ้ซิวข้างหลังข้างหลัง
เลยเอายังไงเอายังไงจะเล่นไหน
ยีโบอยู่ยังไง
นี่ก็ต้องเล่นนี้แล้วกันนะ
รอตรงนี้ดิรอข้ามมันดิรอ
แมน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 
ไปพี่หน่อย
เอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ย
จับ
มันจับ
จับจับ
เอาดิเอาดิเอาดิหุ่นหุ่นนะหุ่นนะ
นี่ผมอยู่ข้างหน้าคนเดียวเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ขอกินเลยขอกินเลย
ป๊อกอยู่ป๊อกอยู่หลุดยัง
แล้วแล้ว
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เฮ้ยหุ่นหุ่นหุ่น
อุ้ย
โอ้
คนหุ่น
ต่อย
ตาย
ไม่รู้
ไม่รู้
ต่อยผมไม่ทันระเบิด
โอ้โหอะไรวะ หมดเลยวะ
ไม่เยอะไม่เยอะจัด
แก้มเข้าไปก็ได้อะไรวะไปอ่ะอันนี้มันมีชื่อแก้มนะแยกแยกมีชื่อแก้มแยก
โอ้ยไม่สนใจแล้วไอ้เหี้ยตื่นไม่เป็นเวลา
หน้าบ้านเป็นไงหน้าบ้านเป็นไง
หน้าบ้านมีน้อยหน้าบ้านมีน้อย
อ่ะฆ่าให้หมดนะหน้าบ้านรอบนี้แล้วเราจะไปเอาบ้านละหนึ่งสองสามไป
ไอ้โอ้ไปกินเขาเลย
จับแล้วจับแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรเยอะแยะอะไรเยอะแยะอะไรเยอะแยะ
เบิร์ดแน่นอนแน่นอน
แมงดาแมงดาโอเคโอเคเกลี้ยงแล้วเหลือวีเหลือวีเหลือวี
เอาแต่มันดาแต่มันดา
จับแล้ว
แม่งโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันยิงกัน
ไปเลย
แล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันโดนจับไอ้เหี้ยมันเรียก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 
โอ้แล้วบอกไม่เรียก
โอ้งั้นกดธงกดธง
ไม่ทันอ่ะ
เร็ว
มันอยู่ชั้นไหนอ่ะ
เห็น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 
เห็นเลยเหรอโอ้งั้นแตกเลย
ไปหาใหม่ไหม
เวลาอีก6 นาที
โอ้เยอะแล้ว
ไม่ได้
โอ้โหหมดแล้วโอบีหมดแล้วโอบีหมดแล้ว
จะหมดแล้วจะหมดแล้วไว้หมดแล้วมาดิไม่ต้อง
หมดแล้ว
หมดเลยหมดเลย
โอ้โหนกหลุดไปแล้วกู
เดินไม่ได้กู
ผมโอบีหมดแล้ว
โดนหลุมอยู่โดนหลุมอยู่โดนหลุมอยู่
นกหลุดกัน
ทำอะไรไม่ได้เลยวะ
แป๊บ
เต็มยัง
ได้แบบ โอเคโอเคโอเคให้มันไปให้มันไปให้มันไปไป
เอ้ามีใคร
โอ้มันเรียก
เรียก โอ้โหเหี้ยเต็มหินเลย
ผมหมดแล้วผมหมดแล้วเอา
เออโอเคโอเคไม่มีปัญหา
From the Coco Palm
หมดแล้วกินหมดแล้ว
โอ้ตายว่ะ
มันอยู่ในหินมันอยู่ในหิน
Of the coco
น่าจะทำไมเราไม่เข้าไปตะกี้
เหลือตัว
วิ่งหนีกันทำไม
เหลือไม่กี่ตัวเหลือไม่กี่ตัว
เออมันเรียกแล้ววิ่งหนีกันลงมาทำไมวะ
เฮ้ยเนี่ย
ลุมหินลุมหินอย่าเพิ่งไปสนใจค่ะ
ไปลงเห็นไปตามไม่ทันเมื่อกี้
ตีตีตีอย่าไป
ตี
ตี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 
ตีกันดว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 น
ตายแล้ว
ตายได้ไงอะ
ยังยังเหรอโหโดนจับ
หมดหมด
หมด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 